คัพเค้กเรดเวลเวท Halloween เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องน่ารักมากเลยนี่ ดูน้อง นุ่มมากเลยค่ะ สูตรนี้ลองทำกันดูนะคะ ติดใจแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ พบกับจาดีในรายการ I am Jadee ค่ะ วันนี้เราจะทำคัพเค้กเรดเวลเวท Halloween กันค่ะ ทำไม่ยากเลย แล้วก็ถ้าใครสนใจอุปกรณ์เบเกอรี่น่ารักน่ารักนะคะธีมฮาโลวีนจะได้มีหลายอย่างเลยค่ะ ทักหาจาดีใน inbox ของ Facebook ได้เลยนะคะ วันนี้ถ้าอยากจะทำคัพเค้กเรดเวลเวท Halloween แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ จาดีจะทำเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ แล้วก็ตัวมะนาวค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวจาดีจะไปทำส่วนอื่นต่อนะคะ ส่วนที่สองค่ะ จาดีมีเป็นนมอุ่น เน้นว่าใช้เป็นนมอุ่นนะคะ จะทำให้ตัวผงโกโก้ค่ะ เข้ากันได้ง่าย ส้มสายชูค่ะ แล้วก็สีผสมอาหารสีแดงค่ะ จะใช้เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่า เรดเวลเวท เขาจะค่อนข้างแดงเป็นแบบกำมะหยี่เลย จะดีใช้นมอุ่นไงเขาจะเข้ากันได้ง่าย แบบนี้ค่ะ พักเอาไว้แล้วเดี๋ยวไปตีตัวเนื้อเค้กกันละค่ะ ใส่เนยเค็มลงไปค่ะ เนยเค็มจะดีใช้เป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ถ้าใครไม่มีใช้เนยเค็มก็เป็นเนยจืดได้ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายลงไปเลย จะดีตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันก่อนนะคะ คนเข้ากันดีแล้วค่ะ ขาวขึ้นนิดนึง คราวนี้จะดีจะใส่ส่วนผสมที่เราผสมเอาไว้ตั้งแต่แรก ส่วนผสมสีแดงของเรา นี่สีแดงแล้ว คนให้เข้ากันค่ะ เข้ากันแล้วค่ะ เท่านี้พอเลย ตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็เริ่มเข้ากัน จะเป็นลิ่มๆนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรเลยนะ แล้วก็ใส่ตัวน้ำมันค่ะ น้ำมันจะใช้น้ำมันพืชดอกทานตะวัน ใช้เป็นน้ำมันพืชอะไรก็ได้ แต่ว่าอย่าใช้น้ำมันปาล์มนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีกลิ่นหืนๆนิดนึงส่วนผสมในล็อตสุดท้ายค่ะ จะดีจะใส่เป็นแป้งกับของเหลวสลับสลับกันนะคะ แป้งก็จะเป็นแป้งเค้ก แบ่งใส่ สองถึงสาม ครั้งอะค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดา พอส่วนผสมที่มีกรดเยอะจะดีจะใช้เป็นเบกกิ้งโซดาแทนผงฟูนะคะ นิดเดียวเลย พอเริ่มเข้ากันแบบนี้ค่ะ จะดีก็จะใส่เป็นตัวโยเกิร์ตที่ใส่มะนาวเอาไว้ตอนแรกอะค่ะ เขาจะเป็นแยกชั้นเป็นเหมือน buttermilk แล้ว ใส่ไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ทำแบบนี้ค่ะ สลับไปเรื่อยๆประมาณสักสามครั้งนะคะ คนเข้ากันเรียบร้อย ดูเนื้ออีกครั้งนึงค่ะ สวยแดงเนียนกิฟนี่พอสุดท้ายแล้วเขาจะไม่แตกเป็นริมๆแล้วนะเขาจะสวยเนียนกิฟแบบนี้เลยแล้วก็ความเหนียวอยู่ที่ระดับประมาณนี้ไม่เหนียวมากเกินไปไม่เหลวๆนะคะ จะดีทำเป็นคัพเค้กค่ะวันนี้จะดีมีเป็นถ้วยคัพเค้กฮาโลวีนด้วยอีให้มา ใส่ลงไปเลย โอเคเดี๋ยวจะดีจะ ใส่ทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็อบนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศาค่ะเป็นไฟบนไฟล่างนะส่วนเวลาค่ะอยู่ที่ยี่สิบห้านาทีบวกลบนะคะแล้วแต่ว่าพินใส่เยอะใส่น้อยพิมพ์คัพเค้กเล็กใหญ่ค่ะเดี๋ยวจะดีใส่ลงไปให้หมดนี่เลยระหว่างเราอบค่ะจะดีทำตัวครีมชีสกันใส่เป็นครีมชีสนะคะ แล้วก็ ตีครีมชีสให้กลายเป็นครีมเลยค่ะ นิดเดียวเลยค่ะเป็นครีมแล้ว ใส่น้ำมะนาวค่ะความเปรี้ยวนี้ก็ตามชอบได้เลยขึ้นเดือด ปิดเครื่องค่ะแล้วก็ลองเช็คดูว่าครีมชีสเป็นครีมทั้งหมดหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นเม็ดๆอะค่ะพอใส่เนยเข้าไปแล้วเนี่ยคราวนี้จะตียากแล้ว นี่เนียนละไม่มีเป็นเม็ดๆแล้วค่ะ จะใส่ในส่วนเนย เนยเค็มอุณหภูมิห้องนะคะ ก็ตีต่อค่ะให้เนยขึ้นฟูค่ะ นี่เดี๋ยวจะดีโชว์ความฟูสวยพอเนยกับครีมชีสเข้ากันเนี่ย ฟูสวยแบบนี้เลยคราวนี้ค่ะจะดีจะใส่น้ำตาลไอซิ่งแต่น้ำตาลไอซิ่งเนี่ยจะดีจะร่อนก่อนนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะบางทีเขาจะมีเม็ดๆคนนิดนึงก่อนที่จะตีนะคะไม่งั้นนะฟุ้งบ้านขาวเลยอืมถึงถึงความฟูของครีมชีสใครที่ตีครีมชีสเท่าไหร่แล้วไม่ฟูลองสูตรนี้ค่ะตีง่ายมากใส่มะนาวเข้าไปตอนตีครีมชีสด้วยค่ะ คัพเค้กสุกแล้วค่ะของจะดีอยู่ที่ยี่สิบหกนาทีนะคะสวยสีแดงมากเดี๋ยวจะดีเอาน้องออกมานี่ ชิ้นแบบนี้โอ้ยร้อนแบบนี้สวยมากเลยโอเคเดี๋ยวเอาออกมาหมดเลยนะคะแล้วพักให้เย็นแล้วเดี๋ยวมาแต่งหน้ากันค่ะ ตกแต่งคัพเค้กตามชอบกันค่ะ คัพเค้กเรดเวลเวท Halloween เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้องน่ารักมากเลยมาดูเนื้อเค้กว่าน้องนุ่มอ่ะวิยังไม่ทันจะเนี่ยแค่กดน้องก็แตกแล้วไม่มีนุ่มไปกว่านี้อีกแล้วสูตรนี้นี่ ดูน้อง โหนุ่มอย่างกับชิฟฟ่อนนุ่มมากเลยค่ะสูตรนี้ลองทำกันดูนะคะติดใจแน่นอนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูคัพเค้กเรดเวลเวท Halloween ทำไม่ยากเนื้อนุ่มมากๆจะให้ดู นุ่มอย่างกับชีฟอนเค้กนุ่มแบบนี้เลยค่ะตัวชิมกันนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมลองทำดูนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้จาดีดูบ้างนะว่าออกมาเป็นยังไงบ้างค่ะ อืม นุ่มอร่อยมากบาย